เตรียมพร้อมนะครับไป เอาแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมากับอร่อยกับบอยนะครับในการรีวิวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆนะครับแล้วก็คนรู้จักหลายๆคนเยอะแยะมากมายเลยทั้งในกลุ่ม Facebook ต่างๆทั้งคนที่มาเรียนกับผมนะครับแล้วก็มี inbox เข้ามาสอบถามว่า ชงกาแฟเนี่ยเวลาเราจะทำธุรกิจหรือว่าจะเปิดร้านเล็กๆนะครับบางคนบอกว่าอยากได้เครื่องเล็กๆหลักพันเอาไว้ชงแบบชงกินเองที่บ้านหรือบางคนบอกว่าอยากได้เครื่องชงกาแฟเล็กๆเนี่ยเพื่อเปิดหน้าร้านเป็นรายได้เสริมเปิดอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับไม่อยากลงทุนเยอะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเปิดร้านกาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดมากแล้วก็มีปัจจัยเยอะแยะมากมายเนาะ เครื่องชงนะครับขนาดเล็กก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสงสัยจริงๆเนี่ยก็เลย วันนี้ก็เลยลองมาทดสอบให้ดูกันเลยว่าไอ้เครื่องชงแบบนี้มันสกัดกาแฟออกมาได้ดีจริงไหมรสชาติที่ได้เป็นยังไงกับ 2,000 กว่าบาท วันนี้เราได้เครื่องชงยี่ห้อ Duchess นะครับ Duchess รุ่น CM4200 นะครับ Duchess รุ่นนี้เป็นสีขาวหน้าตาสวยงามกระทัดรัดนะครับน้ำหนัก มาดูภายนอกก่อนน้ำหนักอันนี้ผมแกะจากกล่องใหม่ๆเลยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบา ครับยกได้จริงๆถ้าเอาจริงๆคือใช้มือเดียว ก็ยกได้นะครับตัวเครื่องเป็นพลาสติก ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตามราคาครับไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะก็ตามราคานะครับ อุปกรณ์ที่ให้มากับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีด้ามชง เล็กๆแบบนี้นะครับ ด้ามชงเล็กๆแบบนี้1ชุดนะครับแล้วก็ อันนี้ใหม่จริงๆนะ ยังไม่ได้แกะเลยเอาออกมาจากกล่องมาก็มารีวิวเลยนะครับ อ๋อโอเค อันนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นด้ามชง เรียกว่าเป็นบาสเกตนะครับบาสเกตขนาดเล็ก เนาะเอาไว้ชงแบบเขาเรียกว่าใช้ ถ้าเป็นภาษากาแฟเราเรียกว่า single shot นะครับเป็นช็อตเล็กๆนะครับใส่กาแฟ น้อยๆไม่แน่ใจว่ากี่กรัมนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ถอดเปลี่ยนได้ปกติ เห็นนะมันน่าจะมีเหลี่ยมอ๋อโอเคมันมีเหลี่ยมของมันอยู่นะครับ แบบนี้ ถ้าชงกาแฟแบบ single shot ก็ใช้ตัวบาสเกตตัวนี้นะครับใส่เข้าไปมันจะมี ปุ่มเล็กๆนะครับมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็เอาตัวปุ่มเนี่ยมาตรงกับ ตรงนี้นะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยเนาะ1ช็อต2ช็อตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองที่2ช็อตกันนะครับตัว double shot โอเคครับทีนี้ก็มีตัวที่ใช้สำหรับตัก กาแฟตักผงกาแฟแล้วก็ตัวด้ามตรงด้านตรงก้นนี้นะครับก็เอาไว้เป็นที่ tamp กาแฟแบบ เล็กๆง่ายๆนะครับ ง่ายๆหรือถ้าเพื่อนๆจะซื้อ tamper ต่างหากเพื่อให้การกดมันดีขึ้นกว่าการใช้ไอ้ตัว tamper พลาสติกแบบนี้นะครับก็ ซื้อได้นะครับไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์ขนาด51 มม.นะ ถ้าคาดเดาไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นไซส์51 มม.เพราะในกล่องเนี่ยแกะมาคู่มืออะไรก็ไม่มีนะครับมีแค่ ตัวรายละเอียดบอกด้านข้างกล่องนิดหน่อยเนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวเครื่องกันนะครับมาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับปุ่ม3ปุ่ม มีปุ่มเปิดสวิตช์นะครับปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับมีปุ่มไอ้น้ำ นะครับปุ่มไอ้น้ำก็คือเป็นแค่เป็นตัวกั้นสำหรับ steam นมนะครับตีฟองนมตรงนี้นะครับแล้วก็ กั้นตีฟองนมเนี่ยสามารถหมุนไปมา ได้นะครับมันจะเป็น step นะครับหมุนไปกึกกึกกึกแบบนี้นะมันจะเป็น step นะครับแต่ว่าไม่สามารถ ปรับแหงนขึ้นลงได้นะครับมีแค่โยกซ้ายขวา เป็น step แบบนี้นะครับไม่สามารถปรับองศาแหงนขึ้นลงได้เดี๋ยวเรามาลอง steam ดูกันว่ามันใช้งานได้ดีจริงไหมนะครับแล้วก็ปุ่มด้านบนนี้ก็คือปุ่มที่สำหรับ กดชงนะครับกดให้น้ำออกจากหัวชงนั่นเองครับส่วน ด้านตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะมีเกจที่เป็นเรื่องของแรงดันนะครับแรงดันแล้วก็ อุณหภูมิด้วยนะครับ มีแรงดันกับภูมิตรงนี้ นี้ ตรงนี้จะเป็น ที่สำหรับหมุนครับเพื่อ การ steam นมนะครับเพื่อเปิด ให้น้ำไหล steam นมนี้มานะครับก็หมุนตรงนี้ โอเคนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเดี๋ยวหันให้ดูเลยเพราะว่าเครื่องค่อนข้างเบา ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็น ถังสำหรับใส่น้ำ นะครับความจุที่เขาเขียนมาตรงข้างกล่องเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ความจุอยู่ที่ 1.2 ลิตรนะครับ 1.2 ลิตร นี่มาลองแกะใหม่ๆซิงๆกันเลย นะครับนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ให้เราดึงออกนะครับตรงจุกส้มๆที่ปิดมานี่ให้เราดึงออกนะ ใส่ถังกลับเข้าไปแบบนี้นะครับก็ ทำงานง่ายสะดวกนะครับหิ้ว ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปเลย นะครับเตรียมไว้เรียบร้อยละ ก็จะมีขีดระดับน้ำบอกตรงนี้นะครับ maximum ที่ 1.2 โดยประมาณนี่ผมเติมเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ ขีดสูงสุดตรงนี้เอาละ อีกนิดนึงนะครับที่ตัวเครื่อง นะครับจะมีถาดสำหรับรองน้ำกาแฟน้ำทิ้งน้ำหยดต่างๆนะครับก็จะมียกออกได้ยกออกไปเททิ้งได้นะครับตัวถาดรองน้ำนี่แล้วก็จะมีตัวจุกสีแดงๆด้านในนะครับเดี๋ยวผมแกะสติกเกอร์ก่อน โอเคตัวจุกสีแดงๆนะครับทำหน้าที่เสมือน ลูกคิดว่านะพอน้ำมันเริ่มเยอะเต็มถาดนะครับน้ำมันเริ่มเต็มถาดแล้วตัวเจ้าจุกสีแดงมันก็จะลอยดันขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าน้ำเต็มแล้วนะครับกรุณานำน้ำไปเททิ้งได้เลย นะครับประกอบเข้าไปเรียบร้อย เรามาเปิดสวิตช์ลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการที่ทำให้เครื่องร้อนและพร้อมใช้งาน เอาละครับตอนนี้นะครับ เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วเมื่อสักครู่ผมจับเวลาก็ประมาณ3นาทีนะครับ3นาทีตรงนี้จะมีเข็มอุณหภูมิ ประมาณนี้นะครับเข็มจากที่ตอนแรกมันจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ ตอนนี้มันมาอยู่ที่ตรงสัญลักษณ์ตรงแก้วกาแฟนี้ละนะครับก็กดน้ำออกมาก็น้ำร้อนแล้วใช้ได้นะทีนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้เจ้าด้ามชงอันเนี้ยนะครับที่ติดมากับเครื่องเนี่ยเราจะใช้กาแฟกี่กรัมนะครับใช้กาแฟกี่กรัมลองดู ผมใช้กาแฟบดเบอร์เดียวกับที่ ใช้ชง Espresso ปกติเลยนะ แล้วเขาจะมีขีดบอกนะครับว่าให้ใส่ ถึงตรงตำแหน่ง แม็กซิมัมนะครับไม่ให้เกินเนาะ ตอนนี้ใส่อยู่ที่11กรัมละเดี๋ยวลองดู ครับว่าใช้ได้ไหม เกลี่ยกาแฟให้ทั่ว เอาละ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับตอนนี้เราใช้กาแฟอยู่ที่11กรัม กดกาแฟลงไปแบบนี้ เอาละพร้อมนะครับปุ่มนี้คือปุ่มชงถ้าไฟ ไม่กระพริบนะครับอยู่นิ่งแบบนี้แล้วก็แสดงว่าพร้อมแล้ว ชึบ เตรียมพร้อมนะครับไป เอาแล้ว ช็อตออกมา ใช้ได้นะเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับเครื่องนี้ นี่ผมกดเยอะไปหน่อยนะ โอ้ ช็อตออกมาค่อนข้างร้อนด้วยนะครับเนี่ย ร้อนเลย โอเคนะครับสำหรับช็อตนี้นะออกมาประมาณ45 มิลลิลิตรนะครับ ก็ถือว่าโอเวอร์ไปนิดนึงนะเดี๋ยวลองขอทดสอบอีกทีนึงเดี๋ยวจะใส่ผงกาแฟอยู่ที่สัก12 กรัม นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ใส่11มันยังพอเหลือพื้นที่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลองใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงแล้วลองจับเวลาพร้อมกับให้ปริมาณของตัวน้ำเนี่ยออกมาแค่30 มิลลิลิตรพอละครับเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้จะใส่กาแฟที่12กรัม ครับ เอาละนะครับกาแฟอยู่ที่12กรัม เกลี่ยกาแฟให้ดีนะครับ จากนั้นก็แถม เอาละ ใส่แล้วก็ดึงมาตรงกลางนะครับ พร้อมแล้ว กดปุ่มและจับเวลา โอ้กาแฟหอมเลยนะ โอเคนะครับผ่านไปก็27วินาทีโดยประมาณนะครับได้น้ำกาแฟออกมา30-35 มิลลิลิตรครับ อันนี้ช็อตนี่น่าจะดีกว่าช็อตเมื่อสักครู่นะ นะครับถ้า เครื่องพร้อมชงก็ไฟตรงนี้นะครับไฟปุ่มด้านบนก็จะ นิ่งไม่กระพริบนะครับโอเคทีนี้ถอด สะอาดแล้วก็ล้างได้เลย นะ ซึ่งตรงด้ามนี้นะครับตรงด้ามชงเนี่ย มันจะมี ตัวที่ขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ ครับเอาไว้ให้เวลาเราไป เคาะนะครับไปเคาะกากกาแฟทิ้งเนี่ยมันจะล็อกนะครับเอานิ้วโป้งของเราเนี่ยกดไว้แล้วก็ล็อกเวลาเราไปเคาะกากออกก็จะ ตัวบาสเกตใส่กาแฟเนี่ยก็จะไม่หลุดออกมา ทีนี้ การ steam นมโอเคเราต้องกดปุ่มนี้ก่อน นะครับสลับโหมดมาเป็นตัวที่เป็นไอน้ำแบบนี้นะครับข้อเสียเจอแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่ ก้านนี้นะไม่สามารถดันเข้าไปข้างในหรือว่าดึงลงมาได้นะครับถ้าเราจะไล่ตัว ไอน้ำ ค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรง เนี่ย เราต้องหาภาชนะมารองก่อน นะ เอาละแล้วก็ด้วยความที่ก้านสั้น ครับปัญหาของความก้านสั้น ก็จะทำให้เราวางตำแหน่ง ของนมกับอันนี้ยากนะครับและต้องใช้ปริมาณของนมค่อนข้างเยอะเลยแหละ นะโอเคผมปรับมาอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวลองดู นานนะ เหมือนจะแรงนะครับแต่จริงๆแล้วมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ เนี่ย นานแล้วนะครับนมยังไม่ร้อนเลย โอเค ก็ได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่นะ โฟมนมค่อนข้างหนา นะครับหนาแล้วเราเททิ้งได้อะ แต่เปลืองนม นี้ โฟมนมก็นี่ผมแบ่งออกแล้วนะครับแต่ถามว่ามันแววพอที่จะเทได้ก็ได้อยู่นะ ลองดู ได้แหละแต่ว่าก็
แต่แปลกๆใช่ไหมพี่
ได้แต่ว่า feeling มันอาจจะแปลกๆมันไม่ได้ 100% เหมือนการใช้เครื่องใหญ่ steam นะครับก็ เอาเป็นว่า ไม่ขี้เหร่แล้วกันนะครับไม่ได้ดีมาก อ๋อแต่จริงๆแล้วไอหัวเนี่ยถอดได้นะครับไอก้าน steam ตรงนี้ถอดได้ซึ่งคิดว่าน่าจะช่วยได้ นะครับน่าจะช่วยได้ในตอน steam แต่ข้อเสียเลยคือก้านสั้นนะครับก้านค่อนข้างสั้นเลยทำให้การวางตำแหน่งค่อนข้างยาก ครับ โอเค steam นมได้นะครับ steam นมได้แต่ใช้เวลา นานนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่น่าจะประมาณ ร่วมๆนาทีได้มั้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่องใหญ่หรือว่าเครื่องปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณแค่สัก30 วิไม่เกินนะครับอันนี้น่าจะ ไปประมาณนาทีหนึ่งเนาะโอเคทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็ตัดสลับกลับมานะครับที่โหมด ของ เราปิดปุ่ม นี่ปุ่มไอ้น้ำนะครับก็ตัดสลับมาที่โหมดที่เป็นรูปแก้วกาแฟ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานในการชงแก้วต่อไปได้เลย นะ ข้องใจอ่ะเดี๋ยว steam แบบ ถอดอันนี้ได้ไหม เฮ้ยอันนี้มาอันนี้มา อันนี้ดูดี ก็ ทดสอบ2รอบนะครับรอบแรกก็ใช้ มันจะมีตัว รอบอยู่นะครับซึ่งท่อตัวนี้ใหญ่ ครับแล้วก็ทำให้ steam นมได้ยากขึ้นนะครับก็ พอถอดออกแล้วใช้ท่อเล็กก็โอเคนะแล้วก็ สรุปก็คือ สามารถทำกาแฟแบบ ดื่มที่บ้านได้นะครับการสกัดออกมาเนี่ยสมมุติว่า 100% เนี่ยรสชาติของกาแฟที่ถูกเรียกออกมานะครับจากที่ชิมดูเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณสัก 30% ไม่เกิน 40% นะครับจากถ้าเทียบจากการชงเครื่องใหญ่นะเมล็ดเดียวกัน นะครับปัจจัยอะไรต่างๆ เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่ารสชาติกาแฟแล้วก็น้ำที่ถูกสกัดออกมาเนี่ยมันได้ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับถ้าดื่มเองที่บ้านนะครับก็เหมาะนะครับในราคาเท่านี้ถือว่าการใช้งานทำได้ดี steam นมได้สวยนะครับ steam นมได้สวยแต่เราต้องรู้เทคนิคมันนิดนึงเนาะ กับราคาแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ไม่ขี้เหร่เอาเป็นว่า ก็ พิจารณากันเองแล้วกันนะครับว่าเหมาะสมหรือว่าน่าซื้อแค่ไหนนะครับผมรีวิวให้ดูครบหมดแล้วนะครับอยู่ที่ทุกคนจะตัดสินใจเนาะเอาเป็นว่า ไว้คลิปต่อๆไปนะครับจะมีอะไรมาทดสอบมาให้ลองกันก็รอติดตามแล้วกันครับวันนี้กับเครื่องกาแฟ Duchess นะครับ CM4200 นะราคาไม่ถึง 3,000 บาทก็ถือว่า ทำงานได้มีประสิทธิภาพระดับหนึ่งนะครับวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่องอร่อยกับบอยลาไปแล้วสวัสดีครับ